อาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำ
เมื่อกี้แม่ก็จะหลับแล้วนะ
<laughs> พี่พี่ก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จเนี่ย
ตาเคลิ้มเลยอ่ะ พี่ตั้มเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็จะหลับเหมือนกัน
เออเพิ่งอาบน้ำเสร็จป่าแป้ง <laughs> ป่าแป้งเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จว่าจะนอนแล้วเนี่ยนึกว่าจะไม่มาอาบ คือเห็นพาเอ๋ยไปหาหมอ
พี่ตั้มก็ง่วงแล้ว
ง่วงเออ เลยเวลา
หุบแขน
เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เออเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวเอ๋ยเอาให้
หุบแขนน่ะเออ
มามา อาบน้ำอาบน้ำ
ปิดประตู ปิดเออ
อาบน้ำจะได้สดชื่นเฮ้โป๊ยังโป๊ อาบน้ำแล้วเรียบร้อย สดชื่น อาบน้ำแล้วจะได้นอนพักผ่อน อืม
ต้องเอาไว้นั่นไปปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแป๊บนึง อือ
อืม
มา
ดูข่าวไป เอาฮึก
เย็นสดชื่น
อึ๊บอัพอืม อึ๊บ
อื
นั่นแหละ
อ
อืมเอาเอาถอยรถออกเลย
เออ อาบน้ำเรียบร้อย
อ่าอึ๊บนั่นแหละ
เออ
เออเดี๋ยวต้อมจะจัดการใส่แพมเพิร์ส
เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
ไปแล้วเรียบร้อยจะได้พักผ่อนแล้วนะ
เอา รถออกก่อน